สวัสดีครับ พี่น้องครับผมช่องบาส ลำเพลิน Official ครับ บรรยากาศเก็บงานเลิกงานแล้วครับ <coughs> อันนี้ก็แดนเซอร์ก็กำลังเก็บ ครับ เวทีก็ เมียนเวทีนะครับทุกคน นะครับเพิ่นก็สิเมียนเวทีเก็บอีหยังต่างๆ ครับ แล้วก็ เดินทางต่อครับ อยู่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับ เออจักมันชื่อว่าหยังบุบ่ทันได้ไปเบิ่งรู้แต่ว่าอยู่สังขะ แล้วก็อยู่เบญจมาศอีกมื้อหนึ่งครับ แล้วก็ไปกรุงเทพ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ เอ้ย พี่น้องฟังลำดีครับ อยู่จนซอดแจ้งอยู่หลายกว่าปีที่แล้วพี่น้องปีนี้ เขาติดตามเรื่องลำเรื่องแก้วหน้าม้าครับ พี่น้องเหลือหลายเด้ปีนี้
โอ้ย
เพิ่นเพิ่นว่าลำเรื่องปีนี้ม่วน
ถ้าเบิ่ง เอามันมันผู้เฒ่าเบิ่งรู้เรื่องตัวเพิ่นนั่น
แม่นครับ มันเป็นนิทานวรรณคดีสมัยก่อน
ว่า อ่า ยังเขารับหน่อยก็แก้วน้ำมาจังซี่
แก้วหน้าม้าแม่น
บัดไอ้ตู้มันก็เลยเป็นตะหัวเนาะ
มีแต่ผู้เฒ่าเลยผู้เฒ่าแปดสิบเจ็ดสิบ
ผมเลยว่า
โอ้ยแปดสิบห้าเนี่ย
ปีนี้ปีนี้คนอยู่หลาย
เอออยู่หลายใช่ครับเพราะ
แม่นบ่ครับนั่น
ผม ครั้งที่แล้วผมก็อยู่ถึงเช้า
ผมสังเกตเบิ่งเพราะปีที่แล้วเขามาเนาะ
เออ
เออปีนี้ครับ
โอ้ยเป็นพันมันไหม
อี
คนหลังไหลออก
เออ
อีหลี
ก็ไปทายหนึ่งสุดยอด
ก็เลยว่าปีนี้
แต่ร้านค้าขายดีนะครับร้านค้าได้
สุดยอด นี่ของแท้ครับ ปีนี้ นักแสดงเขาจัดเต็ม
ปีหน้าจะเอามาไหม
แม่น
ต้องเช็คตารางแล้วว่าแม่นั่นไม่ให้มีที่อื่นนะ
บ่มี
<laughs>
ปีปีหน้าไม่ว่างเลยแหละหกแปด
อ๋อ
หกแปด
แม่นครับ
แต่ว่าช่วงลอยกระทงอาจจะยังอยู่ดิ
ส่วนมากก็มันเรื่องมันไม่ใครกล้าจะเอา
แต่ว่าเขาจองมาแล้ว
ครับจองว่าบางทีเจอคิวหลุดเนี้ย
อืม
เอาสายคิวหลุดที่แบบผู้จัดเขาโอเค
วันนี้ขอบคุณที่พักสะดวกสบายห้องน้องน้ำไหลเห็นช่วงดึกไม่ไหลอยู่ตอนนี้ไหลแล้วมั้ง
แต่เสียโจเขา ไม่รู้ใครไปเข้าข้างหลังเหยียบท่อแตกด้วยไม่รู้
<laughs>
เดี๋ยวเขาจะมาสัมผัสเสียโจครับรอแป๊บ
ครับเดี๋ยวเรา
นี่ละโอ้บรรยากาศดีครับยามมื้อเช้าแดนเซอร์เขาก็ หลังจากเต้นแล้ว
วันนี้ทั้งมะพร้าว
ใกล้ๆ
สี่สิบกิโล
แม่นแต่ว่าสิไปซักผ้าก่อน
ถ้าเข้าอำเภอก็มีที่ตู้หยอดเหรียญอยู่
แม่นแม่นครับ
ไปไปปั้นแห่งบ่
ไปซัก แม่นบ่
แล้วก็ไป สังขาก่อนถึงก็มี
ไปสังขาก็ได้สังขามีอยู่
เอาไปสังขาดีกว่าทางผ่านมันได้ง่าย
เออสังขามีอยู่
ไปไปปั๊มตั้งขา
ก็ออกเส้นนั้น
แต่ว่าสิแปะปั๊มอยู่นี่ก่อนมันบ่ทันได้มีน้ำมัน
ออกเส้นนี้นี่ เออดิวิ่งหนองบัวนะครับวิ่งหนองบัวศรีนรงค์
รถจะโอ้ย
มื้อนี้ไปนอนอยู่พู้นเด้พ่อผมไปนอนอยู่ป่าอั่นไม้ข้างหน้าพู้น
หนองบัวศรีนรงค์
เย็นเย็น
นอนจากแต่ สี่ทุ่มหอดต
ป่า
ี ตีสี่หรือตีห้าเนี่ย
<laughs>
สองอุ้งอิงของขอบริท้ายเลยเขาเมื่อยเมื่อยแดดเมื่อยแดดกลาง
อ๋อ
บ่สบายน้ำนะ
เว้นไหม
แม่น
เห็นกลับตั้งแต่นั้น
แดด
ไอ้เบียร์มันย่างมาอาบน้ำมันมันเมื่อยซั่น
แดด
สบายแล้วเบิ่ง
โอ้ยบรรยากาศ แม่นมันหนาวร้อนเลย ผมถามมันหนาวอยู่มื้อนี้บ่ทันได้ใส่เสื้อแขนยาวอยู่ไหม
ปกติหนาวได้มานี่พี่กายหนาวด้วย
แม่น หนาวแล้ว
เดือนสามหนาว อันนี้เราต้องบ่หนาว
ขนาดไปให้เมียอาบอีกแล้วโอ้ยบอกว่าอย่าเอาอย่าเอา
เอากับเพิ่นมีเมียเนาะก็ให้เพิ่นยกมาให้
แล้วมันคิดมากไปหลับคิด
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ จักเห็นถือมาอะไรมาขอบคุณอย่างเดียว <laughs> ขอบคุณอย่างเดียวเด้อถือมาอะไรมาบ่รู้อย่างเด้อ เออกันบ่ได้ถามหน้าถามหลังเลยขอบคุณอย่างเดียว <laughs>
อ่ะหอมอีกไหมหอมอีกไหม
โอ
มาได้วันนี้
้ยเนาะ
มาได้
พ่อเราแฮงตัวน้อยอยู่
วันไหนจะขึ้นบ้านใหม่น่ะ
ยังไม่เสร็จเลยครับ
ปิดวงพอดีเนาะ
น่าจะใช่
เอามันเฮียแล้วเอามาพี่มา
เออปิดวงพอดี
ปิดวงให้พอดีเนาะ
ขึ้น ขึ้นก่อน
โอ้ยเฮียสองอันแล้ว มันสิมีอันที่สาม
ขึ้นก่อนเข้าพรรษาก็ได้ ถ้าเข้าพรรษาก็ไม่ขึ้นหรือหรือจะขึ้นออกพรรษาก็ได้เนาะ
ออกภาษาขึ้นได้หรือเปล่า
แม่นบ่
ออกพรรษาก็ขึ้นได้สิ แต่ในพรรษาห้าม
โอ้ยรถใหญ่ไปแล้ว รถใหญ่รถใหญ่ รถใหญ่ ฮะ มันแล้ว ผู้สาวมักได้แบบนี้ กรีดกรารเลย <laughs> แต่อยากว่าเลย อันนี้รถขนทัช ทัชหลังเวทีแล้วก็ ฉาก กับอันโค้งเหล็กนี่ไงนะ
เอากูไปเล่นยูนว่าจะได้ไปว่าจะพ้น
จองเลย
ว้า
<laughs> จองเลย เดี๋ยวพ่อออกด้วยพันหนึ่ง
โอ้ย
สามแสนอ่ะ เออ
แทบช็อก
แทบจอง ไม่ไกลวันนี้สี่สิบโลเอง
เอาเก็บของครับพี่น้องเก็บของ เก็บของ รถเวทีของเรานะครับ อืม ปีนี้ครับเป็นปีที่พี่น้องปางกูนะครับเมืองหมอลำดีแฮง ก็มีปีนี้ครับที่ เอฟ ซี เพิ่นเมืองหมอลำดีแฮงครับ เออคล้ายๆกับว่า ปีนี้ก็คือ เราลำเรื่องแก้วนามาครับพี่น้องมัก มักหลาย พี่น้องบ่หนีเลย ก็คือมันมันมีฉากไง เออมันมีฉากแล้วก็ มันอลังการกว่าปีเงาะป่าปกติเงาะป่ามันเป็นฉากเดียวแม่นบ่ แต่ว่าปีนี้มันเป็นฉากที่มันสามารถขยับได้เขยื้อนได้ แล้วก็แสงไฟสามารถหรี่ลงให้ ให้พี่น้องในเมืองแบบชัดๆนะครับแล้วก็ฉากเคลื่อนไหวมีสามมิติเป็นแบบ เขาเอิ้นหยังล่ะ ความทันสมัยเนาะพี่น้อง คือจั่งเราเบิ่งโทรทัศน์ แต่มันล้ำกว่านั้นนะครับ อืม แล้วก็ระบบเสียงใหม่ด้วยนะครับ ระบบเสียงใหม่ ระบบเสียงใหม่ ระบบจอ ระบบ เอ่อ แสงสีเสียงทุกอย่างมัน มันลงตัว แล้วก็นักแสดงเฮ็ดหยังก็ช่างอยู่เทิงเวทีสาวน้อยก็คืออลังการหมดเลยนะครับ คือจั่งหมู่เราเจ้าไปเมืองข้างล่างก็บ่ไปเมืองเทิงผู้ผู้ผมเล่นก็บ่ได้รู้เดะว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ แต่ว่ามาดูด้านล่างแล้วก็คือมันอลังการครับ มันอลังการมากนะครับ มันอลังการแรง บอกบ่ถูกอะ รู้แต่ว่ามันอลังการ นี่ครับ รถกำลัง ขยับขยายที่จะเก็บของครับ อืม ป๊าด มันคือเหยียบเป็นตาเจ็บแท้ แหน่ กดไลก์กดแชร์พี่น้องครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องบาส ลำเพลิน Official พี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามกดไลก์กดแชร์ครับ ดันดันให้ถึง หกหมื่น Subscribe ครับพี่น้องครับ เหลืออีกบ่กี่ร้อย เออ มีเอิ้นมีหมู่ชวนหมู่มีน้องชวนน้องมีพี่ชวนพี่ชวนทุกคนครับ มากด Subscribe ให้ให้ครบ หกแสน เอ้ย หกหมื่น Subscribe ครับ ขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ปีนี้ก็คิวงานหลายแฮง มีงานทุกวันนะครับ เก็บแฮงไว้สู่งานต่อไปครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ สวัสดีครับ